สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิ่นเว้อ
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
มันก็อาจจะดีเลยนิดนึงด้วยแบบ
เออนะก็นิดหนึ่งเมื่อกี้ดิ
เออ โอเค วันนี้เราจะมา react นะคะอืมอืม <laughs> into one
อืม <laughs> งงเพื่อนอมอะไรวะ
into one นะคะ ชื่อเพลงว่า into the fire fire into the fire ก็คือเขาปล่อย
อืม
เอ็ม วี มาสักพักแล้ว ซึ่งเราก็รู้แล้วแหละ
แต่ยังไม่มีเวลาเรายังไม่มีเวลา
เออ ใช่แล้วก็มีคนบอกว่าอย่าลืมนะคะ ไม่ลืม แต่ยังหาเวลาไม่ได้
ใช่ ก็แต่อันนี้เขามีแค่เพลงเดียวป่ะ เอ็ม วี อ่ะ
ฉันเจออันเดียวนะ แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นเหมือน performance อะไรเงี้ย
อ่างั้นเราก็คือเราก็จะเลือกดูที่เป็น เอ็ม วี ไปก่อนเนาะ
ใช่ performance ก็ไม่เป็นไรมั้ง มันน่าจะ คล้ายๆกัน
อ่าไว้ไว้ครั้งหน้าแล้วกันถ้ามีโอกาสก็อาจจะทำอีกแต่ว่าเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะยังไง
เออ ใช่เผื่อมีเพลงอื่นไง อาจจะทำคู่กับ performance อันนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็คงปล่อยมาเรื่อยๆแหละ
อืมอ่ะ
โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ เราจะไปเลยนะ โอ้ อุ้ยแม่ ไม่ดีทุกคนเลยจริง
แต่ดนตรีดีนะ
ใช่ใช่ดี
มันดูมีความฮึกเหิม
เออ
โอ้ยมิก้า
ดีมาก
โอ
โอ้้ โอ้ยนาย อืม อุ้ย
โอ้
น่ารัก
ดีทุกคนเลย
อืมดีทุกคนเลย
โอ้ยโอเค
โหโอเคคือแบบดีมากอ๋อลินโม เท่นะใส่ชุดแบบนักกีฬา
ใช่ โอ้ยลูก
ดีทุกคนเลยอะ อื ม
โอ้โห
โอ้โห ผมสีนี้ก็คือแบบดีแบบโอ้ยแพทริก
โอ้ย
โอ้ยถ้า
แพทริกกับผมสีนี้คือแบบโอ้
แล้วแพทริกอยู่ข้างกับเจอเขาอยู่เออฉันจิ้นอะ
อ้าว
ดีหมดทุกคนเลยแม่ โอ้แต่ชุดขาวคือดีแบบหล่อมากอะ
แต่จริงๆเราชอบเพลงมากเลย
อืมเพลงแบบมีท่อนติดหูเลยนะท่อนฮุกอะ
ใช่
โอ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 
เพลงมีความติดหูแบบดนตรีมันก็แบบไอ้นี่มากอะอย่างที่บอกปลุกใจมากให้ฮึกเหิมอะ
จริง
แต่ฉันไม่ได้สนใจดูความหมายเลยอะ
ฉันไม่ได้อ่านความหมายเลยฉันดูแต่หน้า
เออฉันก็ไม่ได้ดูฉันมัวแต่ดูผู้ชายอยู่
เออ
โอ้โหโอ้ยซันตามัดผมเหรอเมื่อกี้เนี้ย
ฉันเห็นคนมัดผมแต่ฉันมองไม่ทัน
ฉันรู้สึกว่าซันซันซันตาปะ
ซันตะเหรอ อุ้ยนายหล่อมากเลยอะ
แต่รู้ว่าคนที่มัดผมเมื่อกี้คือดีมาก
ใช่แต่ว่ามองหน้าไม่ชัดเออใช่เธอซันตะนั่นไง
อ๋อชาใจผู้ชายมัดผม
ไม่ธรรมดาจริงอุ้ยแต่ว่าพูดว่าไม่ได้นะคือแบบ INTO1 ก็คือชอบทุกคนอะไม่ได้แบบว่าชอบใครเป็นพิเศษอะ
โอ้ยโอ้ยอันนี้เพลงประกอบดิฉันยังไม่ได้ไปลองหาฟังเลยอะ
ฉัน stop ไปแล้ว <laughs> ฉันรีบ stop ไปก่อนก็คือหลังจากที่ฟังจบไปก็คือดีดีมาก
ชอบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างโอเคมากคือมันดีแบบติดหูแล้วก็อย่างที่บอกด้วยความที่ท่อนเพลงหรือแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันมีความฮึกเหิมมันทำให้เราแบบรู้สึกสนุกอะ
ใช่แล้วก็มีท่อนฮุก
เออแบบสนุกจริง
โอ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 มีความรู้สึกแบบว่าเหมือนกำลังเชียร์กีฬาอยู่แต่ว่าเขาก็ใส่ชุดกีฬา
ๆเออแบบ ใช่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 
หรือว่าเพลงเนี้ยเขาทำมาแบบเชียร์เพลงโอลิมปิกด้วยป่ะเพราะว่าปล่อยในช่วงที่กำลังมีโอลิมปิกพอดีอะเดาเอานะเมื่อกี้ดูไม่แน่ใจ
อันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้และแล้วฉันก็อย่างที่บอกว่ามันมีซับใช่ป่ะซับอิงอะแต่ว่าเราแบบไม่ได้สนใจกันเนี่ยเรา
ไม่ไม่ได้โฟกัสจ้า
เราไม่ได้ดูซับเลยเพราะว่าแบบว่ามัวแต่แบบดูว่าแบบว่าเอ้ยคนนี้ออกมายังใครอะไรยังไงอะไรอย่างนี้แต่แบบว่าเอ้ยภาพรวมเพลงคือดีดีมาก
ใช่ใช่ เพลงเพราะทุกคนหล่อหล่อแบบหล่อมากหล่อไม่ไหวแต่ว่าเนื้อหาเพลงก็คือเออขอยังไม่หาละกัน <laughs> ค่อยไปดูใหม่อีกรอบนึงคือมองไม่ทันมากคือโฟกัสจะโฟกัสใครอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่รู้จะดูใครแบบนี้ก็ดูแบบเอ้ยคนนี้ออกมาอุ้ยคนนี้ก็ดีนี่ก็ดีใครออกมาคือคือหล่อทุกคนจริง
เออ คือเพลงแบบว่าสั้นไปอะยาวกว่านี้อีกได้ไหม
มันฟังแบบแป๊บเดียวดูแบบไอ้นี่ไปเลยเนาะ
เออแป๊บเดียวก็แบบเอ้าจบแล้วเหรอแม่
อืม ก็ใครนะคะที่ยังไม่เคยทุกคนน่าจะเคยดูแล้วล่ะ <laughs> ทุกคนน่าจะแบบว่า
เออคงดูกันหมดแล้ว
ดูกันหมดแล้วค่ะ ก็ใครยังไม่เคยดูเนาะก็สามารถลองเข้าไปแบบ search ใน YouTube นะคะได้เลยแบบ
ใช่
Into One นะเออก็ลองไปฟังกันดูได้จ้าวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย